สวัสดีค่ะ หมอมอยกับทิราอีกแล้วจ้า วันนี้ทิราจะมาพูดเรื่อง 5 ความแตกต่างระหว่างผู้ชายไทยกับฝรั่งนะจ๊ะ จากประสบการณ์ของทิราเองนะคะ คนอื่นอาจจะไม่ได้เจอเหมือนทิราก็ได้ ข้อแรกเนี่ยนะคะ เรื่องภาษา ทำไมบางคนบอกว่าเฮ้ยมีแฟนเป็นฝรั่งอ่ะไม่จำเป็นต้องได้ภาษาก็ได้ แต่ฉันบอกเลยนะคะ เรื่องภาษาเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ เวลาที่เราคบกับผู้ชายไทย เราสามารถที่จะบอกความรู้สึกบอกอารมณ์หรือว่าการคุยกันการสื่อสารของกันเนี่ย การที่เราสื่อสารถึงกันเนี่ยมันจะได้อรรถรสมากกว่า คือเราเนี่ยสามารถที่จะบอกความรู้สึกที่แท้จริงและลึกซึ้งกับเขาได้ แต่ถ้าเราคบกับฝรั่งแล้วเราไม่เก่งภาษา แล้วมันไม่ใช่ภาษาพ่อภาษาแม่ของเรา ต่อให้เราบอกว่าเราเก่งภาษาก็แล้วแต่ เราจะไม่ได้อธิบายความรู้สึก เวลาที่เราเกิดความรู้สึกอะไรขึ้นสักอย่างหนึ่งหรืออาจอยากจะอธิบายให้เขาฟังแบบอย่างลึกซึ้ง ความแห้งแล้งมันเกิดขึ้น ความรู้สึกว่าแบบว่าเฮ้ยมันรู้สึกแบบอึดอัด มันรู้สึกที่เราแบบว่าไม่ได้บอกความในใจที่แท้จริง ต่อให้เราบอกว่าเฮ้ยเราไม่ได้ภาษาเราก็สามารถที่จะหาแฟนฝรั่งได้ สุดท้ายแล้วบอกเลยนะคะ ยังไงคุณก็ต้องได้ เพราะว่ายิ่งคุณไม่ได้ คุณจะเป็นคนที่อึดอัดเอง และไม่สามารถที่จะถ่ายทอดความรู้สึกให้กับเขาได้ อย่างลึกซึ้ง แต่ถ้าเกิดคุณมีแฟนเป็นคนไทยค่ะ ไม่ว่าคุณจะด่า ไม่ว่าคุณจะชื่นชม หรือไม่ว่าคุณจะรู้สึกอะไร คุณสามารถถ่ายทอดออกไปความรู้สึกของคุณได้โดยง่ายนะคะ 2นะจ๊ะ เรื่องการกินจ้ะ บางคนอาจจะคิดว่ามันไม่มีปัญหา แต่บอกเลยนะคะ สาวๆทั้งหลาย หลายคนค่ะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการกินค่ะ บางอย่างนะจ๊ะ อาหารฝรั่งที่เราบอกว่าเราโหยหาเราชอบมาก เราชอบกินอาหารฝรั่ง เราชอบกินอาหารอินเตอร์ คุณเคยไปกินที่ประเทศของเขาจริงๆหรือยังจ๊ะ แล้วคุณจะรู้ว่ามันสายแข็งที่สุดเลยจ้า ขนาดทิรากินทิรายังแบบว่า เฮ้ย ฉันเป็นคนที่กินอาหารได้ทุกชาติ แต่ฉันเป็นคนที่กินอาหารสายฝอนี่คือเก่งมากนะคะ อาหารฝรั่งคือเก่งมาก ฉันยังต้องยอมสำหรับบางอย่างเลยจ้ะ ที่แบบว่า เฮ้ย มันก็อร่อยในสไตล์เขานะ แต่ว่ากินบ่อยๆ ฉันก็ไม่ไหวป่ะ แต่ถ้าเกิดเราคบกับผู้ชายไทยใช่ไหมคะ เราเวลาที่เราไปทานอาหารร่วมกันเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรเรื่องความแตกต่างเรื่องอาหาร เพราะว่าเราก็กินอาหารแบบใกล้ๆเคียงกันอยู่แล้วป่ะ อาหารที่เราชอบเนี่ยมันก็เป็นสไตล์เดียวกัน ซึ่งมันไม่มีปัญหา บางคนเนี่ยนะคะ มีปัญหาถึงขนาดบ้านแตกเลยนะคะสำหรับฝรั่งเนี่ยอย่างเช่นปลาร้าจ้ะ ทุเรียนจ้ะ ปลาหมึกจ้ะ ปลาหมึกแห้งจะทอดสนั่นมันแบบว่ามันเหม็นมากค่ะในบ้านโชยอย่างเงี้ยค่ะ มีเรื่องขนาดว่าฝรั่งไม่พอใจนะจ๊ะ ฝรั่งถึงขนาดแบบเฮ้ย ทะเลาะกันและเลิกกันเรื่องนี้ก็มีมาแล้วนะจ๊ะ มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะจ๊ะเธอสาวๆ แต่ของทิราโชคดีไปนะคะ เพราะว่าดาริโอเนี่ยนะคะ เป็นคนที่ชอบทานอาหารไทยค่ะ แล้วก็ทิราก็เป็นคนที่ชอบทานอาหาร อิตาเลียนนะคะ แต่ว่าแล้วทิราก็รู้อยู่แล้วว่าทิรานะคะ ไม่ได้ใช้ชีวิตอยู่ที่นั่น ยังไงทิราก็กลับมาประเทศไทยทิราก็ต้องได้กินอาหารไทยอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไปทั้งทีฉันต้องกินอาหารฝรั่งเท่านั้นจ้ะ ก็เหมือนดาริโอที่มาประเทศไทยนะจ๊ะ ดาริโอจะเน้นกินอาหารไทยค่ะ เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าเวลาที่เขากลับบ้านยังไงเขาก็ต้องทำไมคะ ได้กินอาหารอิตาเลียนบ้านเขาอยู่แล้วนะคะอ่ะเรื่องต่อมานะคะ คือเรื่องของความโรแมนติกจ้ะ ฝรั่งนะจ๊ะจะโรแมนติกกว่าผู้ชายไทย แล้วก็มีเรื่องเซอร์ไพรส์เธอตลอดเวลานะจ๊ะ เวลาที่อย่างวันสำคัญอย่างนี้ค่ะเขาจะให้ของขวัญเรา เขารอที่จะอวยพรเรานะคะ ซึ่งลืมไม่ได้เลย ถ้าคุณลืมนี่คือเป็นเรื่องใหญ่ยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ ฝรั่งจะงอนค่ะ ฝรั่งจะโกรธค่ะ เขาซีเรียสเรื่องวันสำคัญนะคะ แล้วก็เขาจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์เธอ แล้วก็โรแมนติกตลอดเวลานะคะอ่ะแต่ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งนะคะ คือเรื่องของการแสดงความรักนะคะ ผู้ชายฝรั่งนะคะ จะชอบแสดงความรักต่อเรานะคะ จะชอบหอมแก้มเรา จะชอบมากอดเรา จะชอบแบบให้กำลังใจเรา นึกจะ kiss เราก็ kiss นึกจะอยากจะอุ้ม นึกจะแสดงความรักเขาก็จะแสดงความรักเลย แล้วเขาก็อย่างเช่นเวลาเดินเขาก็จะเดินจับมือเรา เพราะว่าผู้ชายฝรั่งจะชอบแสดงออกเรื่องความรักนะจ๊ะ แต่ผู้ชายไทยจะไม่ค่อยชอบแสดงความออกของเรื่องของความรัก เพราะว่าเขาจะมองว่าเฮ้ยเป็นเรื่องน่าอาย แล้วก็เป็นเรื่องที่เฮ้ยเหมือนมันดูเวอร์ รักกันอะไรจะเวอร์อะไรนักหนา จะรักกันอะไรปานนั้นนะจ๊ะ แต่ถ้าเกิดใครเจอผู้ชายที่โรแมนติกที่ลาก็คือนั่นคือความโชคดีนะคะ บอกเลยว่าการแสดงความรักแล้วก็ความโรแมนติกเนี่ยฝรั่งมีแน่นอนนะจ๊ะ ยกเว้นว่าถ้าเกิดสมมติว่าเขาไม่แสดงความรักกับคุณ นั่นแสดงว่าเขาไม่รักคุณแล้ว เขาหมดรักคุณแล้วนะคะ แล้วเรื่องสุดท้ายเรื่องของการมีกิ๊กจ้ะ ฝรั่งนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ จะไม่มีกิ๊ก คือไม่มีกิ๊กนี่หมายความว่าไม่ใช่ว่าฝรั่งไม่นอกใจแฟนนะคะ คือความนอกใจของเขาเนี่ยฝรั่งจะนอกใจแฟนหรือไม่เนี่ยเป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะ เวลาที่ฝรั่งเขาจะมีคนใหม่ เขาจะบอกเลิกกับเราเลยค่ะ เขาจะบอกเลยว่าเขาหมดรักคุณแล้ว แล้วเขาก็ต้องการที่จะเลิกกับเราและแยกทางกับเราแล้วไปมีคนใหม่ค่ะ ซึ่งแตกต่างจากผู้ชายไทยค่ะ ที่พบเจอมานะคะ ผู้ชายไทยนี่คือจะไม่อยากเลิกกับเรา แล้วก็ไม่อยากเลิกกับผู้หญิงคนนั้นด้วยนะคะอยากเก็บเธอไว้ทั้งสองคน คือรักทั้งสองคนนะคะ แต่ฝรั่งเนี่ยค่ะส่วนใหญ่จะไม่เป็นนะคะ คือเลิกกับคนนี้ไปเลย แต่เวลาเขาเลิกเขาจะดูใจดำมากเลยนะคะ ฝรั่งเนี่ยนะคะ คือแบบว่าเลิกแล้วแบบฉันไม่รักคุณแล้ว เราเลิกเลิกกันเลย ไม่มีแบบไม่มีปี่มีขลุ่ย แล้วก็ไม่มีการแบบว่าเฮ้ยส่งสัญญาณอะไรทั้งสิ้นหมดรักคือหมดรักค่ะ แล้วหมดรักเขาก็จะไม่แสดงความโรแมนติกหรืออะไรกับคุณอีกเลยนะคะ แล้วก็หมดเยื่อใยไปเลย แต่ผู้ชายเนี่ยผู้ชายไทยเนี่ยนะคะ ความมีเยื่อใยกับผู้หญิงที่เราคบอยู่เนี่ยค่ะจะมีมากกว่านะคะ วันนี้ที่ลาเอาไว้เท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมามอยกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ Ciao a tutti subscribe me บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า